สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆ ทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันอังคารที่ 14 มกราคม 2568 มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเลขติดบนของแอดนาคิโนนะครับ งวดที่ผ่านมาสูตรคำนวณของอาจารย์มา 2 ตัว 2 เข้าร้อย แล้วก็ 9 เข้าหน่วยนะครับ หวยออก 209 ย้อนไปอีกงวดแนวทางของอาจารย์มาครบ 3 ตัวเลยนะครับ มี 3 มี 6 มี 8 งวดที่ออก 86321 สองงวดหลังสุดประมาณนี้ งวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับ อาจารย์คำนวณได้ 026 789 ทุกท่าน ใบเต็มนะครับ 026 789 วันที่ก็อยู่ด้านล่าง 17 มกราคม 68 ครับ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น พิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้ ต่อมาจะเป็นแนวทางโกรันนะครับ เด่นบนเลขเด่น 2 ตัวสูตรนี้ของแอดเก้ งวดที่ผ่านมาอาจารย์คำนวณได้ 2 กับ 7 ก็จะมีเลข 2 เข้าหลักร้อยนะครับ หวยออก 209 สามงวดหลังสุดเข้าทั้งหมดทุกท่าน งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวา โกรันของอาจารย์คำนวณได้ 0 กับ 5 นะครับ 0 กับ 5 ตัวเด่นก็เห็นจะเป็นเลข 0 ส่วนตัวรองก็คือเลข 5 นะครับ วันนี้อาจารย์ให้มาเร็วทุกท่าน วันที่ก็อยู่ด้านล่าง 17/1 2568 ต่อมาก็จะเป็นแนวทางรันอัพ รันอัพงวดที่ผ่านมาหลุดนะครับ อาจารย์คำนวณได้ 3 กับ 6 หวยออก 209 สี่งวดหลังสุดหลุดไป 1 นะครับ เข้า 3 งวดใหม่อยู่ด้านบนนะครับ สูตรรันอัพของอาจารย์คำนวณได้ 3 กับ 0 ตัวเด่นของอาจารย์ก็คือเลข 0 นะครับ ส่วนตัวรองก็คือเลข 3 แนวทางเด่นบน 2 สูตรของแอดเก้นะครับ ชอบสูตรไหนตามสูตรไหนของอาจารย์ก็แคปหน้าจอไป ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นล่างเลขเด่น 2 ตัวมาพร้อมกับเลขชุด สูตรคำนวณของแอดกลมเกตนุชนะครับ งวดที่ผ่านมาก็คือใบด้านล่างนะครับ เลขเด่นของอาจารย์เข้า 1 ตัวนะครับ ก็คือเลข 1 แล้วก็เลขชุดที่อาจารย์ให้มาเป็นแนวทางเบื้องต้นก็มาตัวกลับนะครับ นั่นก็คือ 15 ทุกท่าน อาจารย์ให้ 15 มานะครับหวยออก 51 สำหรับงวดใหม่ก็คือใบด้านบนนะครับ สูตรคำนวณเลขเด่นของอาจารย์ได้ 3 กับ 1 เลขชุดที่ติด 3 ที่อาจารย์ให้มาเป็นแนวทางเบื้องต้น ก็จะมี 30 36 32 37 มีชุดเบิ้ลอยู่ด้านบนนะครับ ต่อมาชุดที่เด่น 1 ติด 1 เลขชุดที่อาจารย์ให้มาก็มี 13 14 10 19 แล้วก็ 11 ครับ แนวทางของแอดกลม ต่อมาก็ท้ายรางวัลที่ 1 ใบที่ 2 นะครับ ใบนี้อาจารย์คำนวณได้ 872 2 ตัวได้ 72 87 แล้วก็ 82 ทุกท่าน มาต่อกันที่แนวทางตำไทยของแอดมะยมแดงนำโชค ตัวเด่นของอาจารย์ได้เลข 9 ตัวเดียวนะครับ 2 ตัวด้านบนมี 29 59 79 เจ้าของข้อมูลชอบ 19 ทุกท่าน 3 ตัวอยู่ด้านล่างได้ 519 059 619 ตามลำดับ แนวทางของแอดมะยมแดงนะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดดุยพรัน แอดดุยพรันใบนี้ให้ข้อมูลชุด 2 ตัวมาทั้งหมดเลยนะครับ ด้านบนมี 87 97 37 แล้วก็ 39 แล้วก็มีชุดเบิ้ลด้วยทุกท่านด้านล่าง 1 ชุดนั่นก็คือ 11 นะครับ มาต่อกันที่แนวทางของแอดกัปตัน ข้อมูลบนนะครับ อาจารย์คำนวณได้เลขเด่นตัวเดียวก็คือเลข 6 สามตัวได้สองชุดนะครับ อาจารย์ทำได้ 760 กับ 260 สองตัวก็จะมี 60 70 20 แล้วก็เด่นล่างอาจารย์คำนวณได้ 7 ตัวเดียว ชุดสองตัวมี 27 37 47 แล้วก็ 57 ตามลำดับครับ วันที่ก็อยู่ด้านล่างทุกท่าน 17 มกราคม 2568 แนวทางของแอดกัปตัน ต่อมาจะเป็นข้อมูลสูตร 2 ตัวล่างนะครับ ของแอดแพนแพนพารวย งวดที่ผ่านมาผมก็ลงให้นะครับ ใบฝั่งทางซ้าย แอดแพนแพนทำได้ 51 ตรงๆ เลยนะครับ หวยออก 209 51 สำหรับงวดใหม่แอดแพนแพนให้มาแล้วนะครับ ก็คือใบฝั่งทางขวาอยู่ด้านล่าง เดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกันทุกท่าน จัดไปครับ อยู่ในส่วนตรงนี้แล้วนะครับ สำหรับงวดใหม่ สูตรคำนวณเลขเด่นของแอดแพนแพนได้สองตัวเดียวนะครับ สองตัวเดียว แถวบนนะครับ มี 31 41 แล้วก็ 71 แถวที่สองมี 32 42 72 แล้วก็ 28 ครับ สำหรับชุดที่ติดดาวมาสองดาวก็เห็นจะเป็น 72 กับ 28 ครับ ติดมาดาวเดียวก็คือ 41 กับ 32 ทุกท่าน ตามนี้ครับ แนวทางของแอดแพนแพนพารวย ต่อมาก็จะเป็นใบสรุปเหนือใต้ของแอดนัน งวดที่ผ่านมา สูตรคำนวณเลขเด่นของอาจารย์เข้าทั้งเหนือทั้งใต้เลยนะครับ เด่นเหนือของอาจารย์ได้ 2 เด่นใต้ของอาจารย์ได้ 5 ส่วนเลขชุดที่ให้มาเป็นแนวทางนั้นหลุดไปทุกท่าน ทางเดินเลข 4 งวดหลังสุดก็ตามที่เห็นเลยนะครับ สำหรับงวดใหม่ก็คือใบนี้ 17/1/2568 ครับ สูตรคำนวณเด่นบนของอาจารย์ได้ 7 แล้วก็เด่นล่างได้ 3 เลขชุดที่ติด 7 นะครับ ของอาจารย์ทำได้ 07 17 27 67 97 ติดดาวมาที่ 07 กับ 97 ส่วนชุดที่ติด 3 นะครับ มี 03 13 53 63 แล้วก็ 93 ทุกท่าน แนวทางใบสรุปเหนือใต้ของแอดนัน มาต่อกันที่แนวทางของแอดมิสเตอร์บอลของแท้นะครับ งวดใหม่มาแล้ว ย้อนไปดูงวดก่อนสักนิดนึง แนวทางของอาจารย์หลุดไปนะครับ งวดก่อนใบนี้ งวดก่อนหน้านั้นเข้าอยู่นะครับ มี 63 สำหรับงวดใหม่ก็คือใบด้านบนนะครับ จัดไปทุกท่าน 17 มกราคม 2568 เลข 68 เนี่ยอาจารย์เป็นคนแก้เองนะครับทุกท่าน เผื่อคุณผู้ชมติดใจนะครับ อาจารย์ทำเอง เป็นของแท้แน่นอน สูตรคำนวณเลขเด่นของอาจารย์ได้ 4 นะครับ เลขชุด 3 ตัวให้มาเป็นแนวทาง 5 ชุดนะครับ มี 714 814 914 514 แล้วก็ 614 สองตัวด้านล่างให้มา 8 ชุดนะครับ 42 14 94 64 98 92 19 แล้วก็ 95 ชุด 2 ตัวที่อาจารย์เน้นมาให้ก็คือ 14 นะครับ ตามนี้ทุกท่าน แนวทางของแอดมิสเตอร์บอล ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของทิดท่าตะโก งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์เข้าอยู่นะครับ เลขเด่นมีเลข 5 เข้า เลขชุดก็มี 51 ตรงๆ นะครับ ลงไปล่าง สามงวดหลังสุดก็ไล่เรียงดูเอาเลยนะครับ สถิติ สำหรับงวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางขวา 17 มกราคม 2568 สูตรคำนวณเลขเด่นของอาจารย์ได้ 5 กับ 9 นะครับ เลขชุดที่ติด 5 ของอาจารย์ที่ทำได้ก็จะมี 52 53 54 58 ส่วนชุดที่ติด 9 ก็จะมี 91 93 95 แล้วก็ 97 นะครับ มาด้วยกันก็จะเป็นข้อมูลอีกรูปแบบหนึ่งของอาจารย์นะครับ รูปแบบนี้งวดก่อนก็เข้านะครับ มี 51 แล้วก็งวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับ ข้อมูลชุดแรกของอาจารย์ที่ทำได้ ก็คือ 295 95 953 53 185 85 891 91 แล้วก็ 293 93 เป็นข้อมูลเหนือใต้ อย่าลืมตีตั๋วไปกลับด้วยนะครับ แนวทางของทิดท่าตะโกทุกท่าน ปิดท้ายกันที่เลขดับของป้าแมวนะครับ ดับ 10 รักแรกพบ งวดที่ผ่านมาคำนวณได้เลข 2 ก็ผ่านนะครับ สำหรับงวดใหม่ได้เลข 4 ทุกท่าน ดับ 10 ต่อมาก็ดับหน่วยบนดอกชบา งวดที่ผ่านมาได้เลข 2 ก็ผ่านนะครับ งวดใหม่ได้ตัวเดิมทุกท่านก็คือเลข 2 นะครับ สำหรับดับหน่วยบนดอกชบา ต่อมาก็ดับ 10 ดอกแก้ว งวดที่ผ่านมาได้เลข 4 ก็ผ่านนะครับ งวดใหม่ได้เลข 0 ทุกท่าน ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่าน สูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆ ข้อมูลเลยครับ